遠くを見てるその眼差しは心の中の声を聞いてる。まだ青い月を抱きしめて走り続ける君の強さがまた新しい扉を開く。すぐ開ける夜を照らし出せ。たとえ一人でも君のこと信じていたい。そんな瞬間にこの世界は動き出す。何を見つけてゆこう。心を吐き出してまたここで会えるよ。それが真実なら何を見つめていよう。この手を差し出して掴んだ現実を Let it go 信じよう。
โอ้ยร้อนจังเลยแฮะ
หนวกหูหน้าเจ้าลิงโง่เอ้ยถ้าแกร้อนมากนักก็อย่าส่งเสียงดังได้ไหมเล่า
อะไรของแกเราเจ้าหัวแมลงสาบผมของแกนะมันน่ารำคาญมากรู้ไหมเมื่อไหร่จะตัดไปสักทีอ่ะ
ว่าไงนะ
หาใครแวะพักที่เมืองแถวๆนี้หน่อยก็ดีนะ
ถ้าตามในแผนที่แล้วเราใกล้จะถึงเมืองแถวนี้แล้วล่ะครับทนอีกหน่อยก็แล้วกันนะครับ
หาใครรีบๆขับให้ถึงเมืองสักทีเด้ฉันน่ะเบื่อไอ้เจ้ากับปะลามกนี่จะทนไม่ไหวแล้วนะ
<laughs> น้ำก็หมดแล้วด้วยใช่ไหมล่ะครับ
ใช่อะสิเมื่อวานเราพูดถึงเรื่องนี้กันไปแล้วนี่นาฮะ
อ๋อ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ขับรถดูทางบ้างหรือเปล่าเนี่ยฮะใครฮะ
แกซื้อใบขับขี่มาหรือเปล่าเนี่ยฮะขับอย่างเงี้ย
อืม
ผู้หญิงนี่นะ
เป็นพูดซะด้วยนะครับ
ช่วยพาข้า ไปส่งที่ในเมืองหน่อย จะได้ไหมคะ
ตอนสวงสวรรค์อันไร้ที่สิ้นสุด อีเดน
ว่าแต่ว่านะ ทำไมเราต้องช่วยคนที่ไม่รู้หัวนอนปลายเท้าแบบนี้ด้วยเนี่ยหยุดคิดกันหน่อยได้ไหมเราไม่มีเหตุผลอะไรต้องช่วยเขาเลย
ทำไมอ่ะถ้าหากว่าปล่อยไว้แบบนั้นเดี๋ยวก็ตายกันพอดีหรอก
ก็บอกแล้วไงว่าไม่ใช่ปัญหาของเราอ่ะ
แบบนี้จะดีเหรือครับ ซันโซ
จะไงก็ตามพวกเราก็ไม่ใช่คนใจยักษ์อะไรแบบนั้นสักหน่อย แล้วนอกจากนี้ เขาอาจจะมีน้ำและอาหารให้เราก็ได้
แหม ที่แท้ก็แบบนี้นี่เองเหรอครับ
ไม่อยากจะเชื่อ ที่นี่มันอะไรกันเนี่ย
ข้างล่างของหุบเขาเนี่ยมีเมืองของข้าอยู่ลงไปได้เลยนะ
อันนี้เธอตื่นขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่กันล่ะเนี่ย
เพื่อเป็นการตอบแทนที่ช่วยข้า เดี๋ยวข้าจะนำทางไปยังเมืองของข้าเอง
ลงไปเลย
ฮะ
แต่ว่าซันโซ เจ้าจิ๊บมังกรขาวเนี่ย มันเหาะไม่ได้หรอกนะครับ
ใครบอกว่าจะให้เหาะไปเล่าฉันบอกให้ขับลงตามหน้าผานี่ไปต่างหาก
โธ่ แบบนี้มันก็ช่วยไม่ได้นะ
ฮะ
ใครอย่าเลยนะเล่นแบบนี้มันไม่ขำอ่ะ
ไม่ต้องห่วงหรอกเกาะกันให้แน่นๆกันแล้วกันนะครับ มังกรขาวลุยไปเลยครับ
แม่จ๋าช่วยลูกด้วยเถอะ
แม่จ๋าช่วยหนูด้วย
มีใครเขาขับเรือลงหน้าผาแบบนี้กันบ้างเล่า
หมอกพวกนี้มัน
ใครตกลงว่าแกซื้อใบขับขี่มาจริงๆใช่ไหมเนี่ยซื้อมาจากไหนอะ
หมอกนะพวกนี้มัน
อะไรกันที่นี่มัน
ว่าแล้ว ว่าไง ตกลงว่าเธอมีจุดประสงค์อะไร
เอ๊ะ
แผ่นดินไหวเหรอ
ที่เมืองแห่งนี้กำลังจะถูกกลืนนะสิ
กำลังจะถูกกลืนคืออะไร
ข้าเองก็ยังไม่มั่นใจ แต่ว่า ความตั้งใจของข้าเพียงแค่นำทางพวกท่านมาที่นี่เท่านั้น
ฮะ
กรุณาคอยที่นี่ก่อนนะคะ เดี๋ยวข้าจะไปเปิดประตูให้ ถ้าหากว่าจะเข้าไปในเมืองก็ต้องใจเย็นๆก่อนนะคะ กรุณาคอยตรงนั้นก่อนดีกว่านะคะ
จะเป็นอะไรไหมครับเนี่ย
มาถึงขนาดนี้แล้ว ก็จัดการให้มันเสร็จๆไปเถอะน่า
คิดจะมาช่วยหญิงกันหรือไงเนี่ยฮะคิดอะไรก็ไม่รู้อยากจะเป็นลูกผู้ชายตัวจริงหรือไงโถ่คิดบ้าบ้าเฮ้ย เจ้าบ้าเฮ้ยฉันแค่เตือนด้วยความหวังดีมาทำกันแบบนี้ได้ยังไง
อะไรกันเนี่ย แสงนี่มันอะไรกันอะ
ว่าแล้ว มีหน้าถึงได้รู้สึกเหมือนว่ามีพลังอะไรบางอย่าง
ยังไงก็ตามเราไปกันต่อเถอะนะครับ จากนี้ไปก็ตามแต่บัญชาขององค์หญิงเกกุมเมงเลยครับเจ้ายังไงต่อดีครับ
ฉันเองก็ไม่ค่อยว่างนะนายมีธุระอะไรก็รีบว่ามาดีกว่านะ
ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับเราก็แค่มารายงานเรื่องการทดลองก็เท่านั้นเองครับ
ท่านว่ายังไงบ้างล่ะ
องค์หญิงเกกุเมงบอกว่าตอนนี้ท่านยุ่งอยู่เนอะไม่ว่างจะมาฟังเรื่องอะไรทั้งนั้น จะรายงานเรื่องเมืองนั่นสักหน่อยรู้สึกว่าจะมีหนูไปติดกับอยู่ที่นั่นนะ
เดี๋ยวก่อนสิ ที่นี่เนี่ยคือเมืองโกฟุไคนี่ แล้วถ้าจำไม่ผิดเมืองนี้น่ะนายไปทำอะไรมาด้วยไม่ใช่เหรอฮะ
เดี๋ยวก่อนสิครับไม่จะต้องร้อนตัวแบบนี้สักหน่อยนี่หรือว่าเธอไปทำการทดลองอะไรพลาดไว้ล่ะ
เฮ้ย อย่ามาพูดจาเหลวไหลนะการทดลองของฉันไม่เคยมีคำว่าพลาดหรอกนะจะบอกให้เข้าใจไว้ด้วย
องค์หญิงเกกุเมงก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่ครับเพียงแต่เมืองห่วยๆแบบนั้นน่ะ เธอเป็นห่วงเรื่องอะไรมากนักหรือไง นอกจากว่าเธอไปทำอะไรให้องค์หญิงเกกุเมงผิดหวังไว้หรือเปล่าล่ะ นี่ดร.ฟาง น่าจะเดินไปไหนล่ะครับเนี่ย
เปล่าสักหน่อยฉันแค่จะไปห้องน้ำอะ
ห้องน้ำน่ะไม่ใช่ทางนั้นทางนี้ต่างหากเล่า
รู้แล้วนะ
เมืองนี้ไม่มีคนอยู่เลยหรือไงเนี่ย
เมืองผีสิงหรือเปล่าล่ะเนี่ย
ฮะ ซันโซดูนั่นดิ อ๋อ
นี่เป็นรสนิยมของคนในเมืองนี้กันหรือยังไงกันนะ
รสนิยมห่วยมาก
แต่แบบนี้จิ๊บมังกรขาวก็เข้าไปไม่ได้สิเนี่ย
แบบนี้คงต้องเดินเข้าไปสถานเดียว เจ้าพวกนี้ เหมือนกับยังมีชีวิตอยู่เลยนั่นเนี่ย
ฮะ พูดว่าไงนะซันโซ
รูปปั้นหินพวกนี้ อาจจะเป็นคนในเมืองนี้ก็ได้นะ คงจะมีเหตุผลอะไรสักอย่างที่ทำให้พวกเขา กลายเป็นแบบนี้ก็ได้
ซันโซ
พวกนี้มันอะไรกันเนี่ย
เท่าที่ฉันคิด ยายผู้หญิงคนนั้นต้องรู้เรื่องพวกนี้ดีแน่
ไปอยู่ไหนแล้วล่ะเธอตั้งใจพาพวกเรามาที่นี่ไม่ใช่หรือยังไง
ออกมาสิ ออกมาเดี๋ยวนี้นะ
ท่านซันโซเท่านั้น ที่เข้ามาได้เพราะข้ารู้ว่าท่านจะไม่ฆ่าข้าอย่างแน่นอน
ว่าไงนะ
ส่วนพวกที่เหลือ อาจจะถูกพลังภูตครอบงำก็ได้ยังไว้ใจไม่ได้หรอกนะ
เจ้าหมายความว่าไงกันเนี่ย ทำไมพวกเขาถึงเข้าไปข้างในด้วยไม่ได้ล่ะ
มีแต่ท่านเท่านั้นที่จะช่วยพวกเราได้
ช่วยได้เหรอ
ได้โปรดรีบเข้ามาข้างในก่อนเถอะ แล้วเดี๋ยวข้าจะเล่าทุกอย่างให้ฟังเอง
มุกแบบนี้ใครเชื่อก็โง่แล้วล่ะเจเอ้ย
ฮะ
ฮะ
นี่มันอะไรกันเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะ เฮ้ย ฉันกำลังจะกลายเป็นหินแล้วอะ
นี่มันเกิดบ้าอะไรกันเนี่ย
ซาโซแย่แล้วครับรีบหนีไปเร็ว
พวกแก ไม่ได้สิเดี๋ยวถ้ากับว่าเราจะทำลายพวกนี้เหมือนกับเมื่อกี้ คงต้องเข้าไปโดยปล่อยพวกนี้ไว้ที่นี่แล้วสิ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย นี่เป็นฝีมือเธออย่างนั้นเหรอ
ข้าไม่สามารถปล่อยให้พวกนั้นเข้าไปได้จริงๆ ได้โปรดตัดใจด้วยเถอะค่ะ ข้าพาท่านเข้าไปได้แค่เพียงคนเดียวเท่านั้น
แล้วตกลงว่าเธอมีจุดประสงค์อะไรกันแน่ หากไม่ยอมบอกความจริงมาฉันเป่าแกร่วงแน่
ชื่อของข้าก็คือโคย และที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย เป็นความตั้งใจของท่านอูฮัน ข้าพาพวกของท่านที่เหลือเข้าไปไม่ได้หรอก และถ้าเป็นแบบเนี้ยก็จะทำร้ายพวกของเราที่นี่ไม่ได้ เพราะว่า พวกเขาจะไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป และนี่เป็นความประสงค์ของท่านอูฮัน
อูฮันเหรอ
ที่ท่านอูฮันต้องทำแบบนี้เพราะว่าต้องการให้ข้าพาท่านเข้าไปพบเพราะงั้น ตัวข้าเนี่ย จึงไม่ได้มีเจตนาร้ายกับท่าน กรุณาเข้าใจด้วยนะคะ
พูดจาเหลวไหล หน่อยคิดหนีละ ยายนั่น ต้องการอะไรกันแน่ ผู้หญิงคนนั้น มีจุดประสงค์อะไรกันแน่ อะไรกันเนี่ยเจ้าพวกนี้
เห็นคนพวกนี้แล้วใช่ไหมคะ
ว่าไงนะ
เพราะว่าพวกเขาไม่ได้รับพลังชั่วร้ายนั้น พวกเขาถึงไม่ได้เป็นผู้ที่บ้าคลั่งเหมือนกับพวกข้างนอกนั่น
ไม่ได้บ้าคลั่ง ไม่ได้รับพลัง มันหมายความว่าไง
ข้าอยากพาท่านไปพบกับท่านอูฮันก่อน
แล้วคนที่ชื่ออูฮันเป็นใครกันเนอะ
ท่านอูฮัน เป็นคนที่คอยบอกให้ข้าทำเรื่องทั้งหมดนี้ และที่ทำแบบนี้ ก็เพื่อความปลอดภัยและเพื่อความสงบสุขของที่นี่ ตั้งแต่วันนั้น พวกผู้ที่อยู่ที่นี่ก็เกิดบ้าคลั่งแล้วก็ไล่ข้าทำร้ายคนที่นี่ยังไม่มีสาเหตุ ข้าจึงต้องทำแบบนี้
ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าเกิดความวิปริตที่โทเกนเคียวต่างหากล่ะ และสาเหตุที่สำคัญก็คือ มีคนกำลังจะคืนชีพกิลมาโอ
เหรอ รู้ว่าใครเป็นคนทำเรื่องนี้ทั้งหมดอย่างนั้นเหรอ
ข้าต้องการมุ่งตรงไปทางทิศตะวันตกเท่านั้น
งั้นเหรอคะ ถ้างั้นช่วยกรุณาไปพบกับท่านอูฮันหน่อยได้ไหมคะเพื่อช่วยเหลือเมืองนี้นะคะ
แย่ละสิไม่รู้ว่ามาดีมาร้ายซะด้วย
ช่วยด้วย
ช่วยเราด้วยช่วยเราด้วย ช่วยเราด้วยช่วยเราด้วย ช่วยด้วย
นี่เจ้าเป็นคนทำทั้งหมดเลย
หมายความว่ายังไงคะ
ตัวเจ้าเองก็เป็นภูตเหมือนกันไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมไม่เปลี่ยนไปล่ะ
ที่ข้าเป็นแบบนี้ เพราะว่าได้รับการสะกดจากท่านอูฮันก็เลยไม่เป็นอะไร นอกจากนี้ท่านอูฮันก็ยังช่วยคนอื่นด้วย แถมยังบอกวิธีที่จะทำให้พวกเราได้ไปอยู่ยังสรวงสวรรค์อีกด้วยนะ เพราะว่าเหตุนี้ จึงทำให้พวกนั้นและทุกคนหนีมาจากพลังการครอบงำได้
ไม่ใช่มั้งการที่พระเจ้าทำแบบนี้น่ะข้าไม่คิดว่านี่เป็นการช่วยเหลือผู้คนเหล่านั้นหรอกนะเข้าใจอะไรผิดซะแล้วล่ะ
เพราะว่าข้าเชื่อคำพูดของท่านอูฮัน ก็เลยทำให้คนพวกนั้นได้อยู่อย่างปลอดภัย และที่ทำให้พวกข้างนอกนั้นเป็นหินก็เพื่อความสงบสุขของที่นี่เท่านั้นเอง
เจ้าแน่ใจเหรอ ว่าสิ่งที่เจ้ากำลังทำอยู่เป็นเรื่องที่ถูกต้องเหรอ แล้วคนพวกนั้นสมควรที่ต้องกลายเป็นหินจริงๆอย่างนั้นเหรอ
ท่านพูดอะไรของท่านน่ะเป็นเพราะท่านอูฮันหรอกนะพวกนั้นก็เลยอยู่กันอย่างปลอดภัยน่ะ
งั้นก็ลองถามใจเจ้าดูสิ ที่เจ้าพาข้ามาที่นี่ก็เพราะเจ้าเองก็ไม่แน่ใจไม่ใช่เหรอ
เรื่องนั้น เพราะว่าเป็นความประสงค์ของท่านอูฮัน เพราะว่าท่าน ต้องการให้ที่นี่สงบสุขเท่านั้นน่ะ
ใช่สงบสุขที่ว่าน่ะมันแบบไหนล่ะ
ท่านอูฮันค่ะ ข้าพาชายที่ชื่อซันโซมาพบกับท่านแล้วค่ะ ทำไมล่ะคะได้โปรดลืมตาขึ้นมาสิคะ
ตายแล้วงั้นเหรอ เป็นพระด้วยเหรอเนี่ย อย่าล้อเล่นนะ แล้วทำไมถึงได้ ฮะ
ท่านคือซันโซใช่หรือเปล่า ข้ามีนามว่าอูหัน เพื่อความสงบสุขของที่นี้ ข้าจึงได้ใช้ร่างของโคยทำเรื่องราวดังกล่าวขึ้น
<laughs> ขนาดท่านยังตายไปแล้วแล้วใครจะเชื่อได้ยังไง แล้วที่ทำให้คนต้องตายไปแบบนั้นมันสมควรแล้วอย่างนั้นเหรอ
นี่จะไม่มีเวลาแล้วพลังที่ข้าผนึกที่นี่ไว้กำลังจะหมดลง และเพื่อเมืองนี้ ข้าถึงได้ทำเรื่องพวกนั้น เพื่อคุ้มครองเมืองนี้ให้ปลอดภัยข้าจำเป็นที่จะต้องทำเรื่องโหดร้าย ซึ่งท่านเองก็อาจไม่เห็นด้วยกับการกระทำของข้า
ที่เมืองข้าน่ะ ไม่จำเป็นต้องทำเรื่องแบบนี้หรอกนะการที่ท่านทำแบบนี้ ก็เหมือนเป็นการฆ่าพวกนั้นเหมือนกันแล้วแบบนี้ คิดว่ามันจะสงบสุขอย่างนั้นเหรอ
แล้วท่านมีวิธีอะไร ที่จะสามารถปกป้องทุกคนที่นี่ให้ปลอดภัยจากผู้ร้ายได้
ที่เมืองเป็นแบบนี้ก็เพราะความต้องการของแกทั้งนั้น
งั้นข้าฝากด้วยนะ
สิ่งที่เจ้าทำมาทั้งหมดมันก็เหมือนการเห็นแก่ตัว คนพวกนั้นกำลังที่ถูกเจ้ากลืนนี่ตื่นได้แล้วรีบหนีกันเถอะ
ท่าน อูฮัน ดร.หนี่ ดูเหมือนว่าที่เมืองนั้นจะเกิดอะไรขึ้นนะ
เธอว่ายังไงนะ จริงๆซะด้วยสิ
ไปไม่ได้ค่ะข้าจำเป็นต้องอยู่ที่นี่เพื่อปกป้องท่านอูฮัน
ลืมตามองสักทีสิไม่ใช่ว่ามันตายไปแล้วนะ หาทำอะไรเพื่อตัวเองสักบ้างเถอะนะ
หนีแล้วพวกเรา
รีบตามมาที่นี่รีบที่ทางออกแล้วเข้า
ไม่ได้นะคะทำแบบนั้นคนพวกนี้ก็จะกลายเป็นหินด้วยนะคะ
กลายเป็นหินเหรอเข้าใจผิดแล้วคนที่ทำให้ผู้นั้นเป็นหินน่ะ คือเจ้านั่นต่างหากแล้วรีบไปแล้วเข้า
ทำไมถึงได้
เพราะพวกนี้ไม่ได้รับคลื่นจากโทเกนเคียวแล้วนะสิ
ทุกคนไม่เป็นแบบนั้นหรอกนะ เป็นเพราะการผนึกของท่านอูฮันต่างหากล่ะ
โอ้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 
กรุณาหยุดเดี๋ยวนี้นะทุกคนที่นี่เป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ ฮะ
นี่เธอยังไม่เข้าใจอีกเหรอ สำหรับเจ้าพวกนี้แล้ว พวกเราต้องจัดการมันขั้นเด็ดขาดเท่านั้น คือการทำให้ตัวตนของเขากลับมา ค่อย
ซันโซ ข้าเข้าใจเรื่องทุกอย่างแล้ว เพราะว่าสวรรค์ที่ข้าสร้าง ทุกคนที่นี่ไม่สามารถอยู่ได้จริงหรอก การที่จะทำให้ที่นี่สงบสุขได้ คือการที่ฉันต้องเปลี่ยนแปลงที่นี่เท่านั้น
ถูกต้องแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นข้าถึงได้บอกกับเจ้าแบบนั้นยังไงล่ะ
คนที่อยากมีชีวิตอยู่ที่นี่ก็จงช่วยข้าเดี๋ยวนี้ เลิกงอมืองอเท้า แล้วก็ทำอะไรสักอย่างซะ
อยากมีชีวิตเหรอ อยากมีชีวิต อยากมีชีวิต อยากมีชีวิต
อยากมีชีวิต
เราอยากมีชีวิตมีชีวิต
อยากมีชีวิต ปลดปล่อยที่นี่ จากมนต์นั้นซะ ซันโซ ขอบคุณที่สั่งสอนความจริงให้แก่ข้า ขอบคุณจริงๆ
ในที่สุด พวกเจ้าก็ได้เมืองที่สงบสุขกลับคืน
ร้อนจังเล
หนวกหูหน้าเจ้าลิงโง่เอ้ยถ้าแกร้อนมากนะก็ยังส่งเสียงดังได้ไหม
ย อะไรของแกเล่าเจ้าหัวแมลงสาบผมของแกนะมันน่ารำคาญมากรู้ไหมเมื่อไรจะตัดไปสักทีอ่ะ
ว่าไงนะ
นี่ฮักใครแวะพักที่เมืองแถวๆนี้หน่อยเด้
ถ้าตามในแผนที่แล้วเราใกล้จะถึงเมืองแถวนี้แล้วล่ะครับทนอีกหน่อยก็แล้วกันนะครับ
รีบๆขับไปให้ถึงที่เมืองสักทีดิฉันน่ะเบื่อไอ้เจ้ากับปะลามกนี่จนแทบทนไม่ไหวแล้วนะ
<laughs> น้ำก็หมดแล้วด้วยใช่ไหมล่ะครับ
เออจริงเนี่ยเมื่อวานเราพูดกันเรื่องนี้แล้วนี่นาฮะ
เออ
นั่นสิเหมือนก็เคยพูดแบบนี้ไปแล้วอ่ะทำไมนะเนอะซันโซ
หนวกหูน่าจะลิงโง่
เฮ้ยไม่เห็นต้องด่าว่าโง่เลยอ่ะ
เออลิงโง่อย่างแกเหมาะแล้วที่จะโดนด่าว่าโง่อะ
ไอ้ ดวงหูนะแกต่างหากไอ้เจ้ากับปะลามก
ว่าไงนะแกกล้าด่าฉันอย่างนั้นเหรอเจ้าลิง
เอาเลยมะเจ้าหัวแมงสาบฮะ
ว่าไงนะ
หนวกหูไว้ อย่าเป็นหินกันหรือไงพวกแกน่ะ
เอ๋
เอ๋
そう人が良さそうな顔でやってくる。突然の悲劇も疑うことはなく、嘆くことせず黙ったままで上を見上げるんだ。どんなありふれたしも演じ続ける。夢とか希望とかお前にさ、きっと誰にとっても同じことだろう。 You must fight against yourself. There's sunset and the new day comes. Repeating just one chance about eyes from the influences. You know answer to the limit. Go forward now. 張り詰めたプレッシャー、隣り合わせで誰にだって素敵に笑う。きっと誰にとっても同じことだろう。 You must fight against yourself.
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย ฉันชักงงไปหมดแล้ว ก็ดูดิ เล่นมาถามความยุติธรรมกับความชั่วร้าย แล้วฉันจะไปรู้ได้ยังไงเล่า แต่ฉันรู้เพียงแต่ว่า ถ้าหากว่าซันโซฮักไคหรือโกโจอยู่ในอันตราย ฉันต้องช่วยเท่านั้น จะให้ทำยังไงได้เล่า ตอนต่อไปของไซยูกิ พบกับตอนความชั่วร้ายหรือความยุติธรรม อย่าพลาดกันนะครับ